ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง จะพามารู้จักพลายหนุ่มอีกพลาย คือหนุ่มที่มีผู้ขนานนามว่าบัดดี้ เป็นช้างหนุ่มวัยรุ่นที่ถึงวัยเจริญพันธุ์ น่าจะวัยไม่ห่างจากเรนเจอร์มากนัก มีงายาวสมวัย ขนหางดกหนาแต่พอดี หางก็ยาวมาตรฐาน ไม่สั้นไม่ยาว ใบหูไม่มีรอยแหว่ง แต่พับตั้งแต่โคนหูลงมา หนุ่มบัดดี้วัยนี้กำลังติดสาว ตามโขลงมาลงโป่ง พบแม่พังนางหนึ่ง ตรึงตาตรึงใจพ่อหนุ่มน้อยยิ่งนัก ถึงกับตามตื้อตามจีบ มักเจ้าหลายหลาย ตามอ้ายเข้าป่าเถาะปะ พลายหนุ่มกระซิบกระซาบแม่พังสาว ซึ่งดูเหมือนจะเป็นรุ่นพี่ด้วยซ้ำ แต่ใจมันรักทำอย่างไรได้ แม่พังบอก มาเว้ามักง่ายแท้บักหลา ไปจั่งใดกินโป่งบ่ทันอิ่ม ไปไปไปทางอื่น ว่าแล้วแม่พังก็เดินหนีกลับโป่ง ดูเหมือนพ่อหนุ่มบัดดี้จะไม่ง้อ ก็ไม่ได้มีสาวเดียวนี้ ก็วกกลับมาอ้อล้ออีกนาง สาวอีกนางเดินกลับเข้าโป่งตามสาวแรกไปที่พ่อพลายหมายตาแต่กลับถูกเมิน เลยต้องตามอีกนางไปพร้อมห้อยจงอางพร้อมฉกเต็มที่ เมื่อแม่พังลงโป่งหนุ่มบัดดี้ก็ขึ้นนวดหลังแม่พังทันที เอาจังซี่ก็ได้ที่เท้า แม่พังนางแรกได้แต่มองตาปริบๆ อ้ายบักอันนี้มาเป็นตาสั่งแท้จีบเฮาอยู่แมบแมบบ่ฮู้จักอายคนเนาะ แต่เหมือนองศาการยืนจะขัดขวางพ่อพลาย เพราะสาวเจ้าลงหลุมโป่ง ส่วนพ่อหนุ่มบัดดี้นั้นเท้าหลังเหยียบขอบโป่งทำให้สูงกว่าเป้าหมาย ฉกแล้วฉกอีกก็ยังไม่โดน แถมยังเป็นหนุ่มสิงปืนไวยังไม่ทันไรก็ลั่นเต็มขาแม่พังเลย ทำเอาพ่อหนุ่มน้อยบัดดี้ขัดใจยิ่งนัก ทำกันอย่างนี้มันขายหน้าประชาชี คงต้องใช้กำลังกันละ บัดดี้เลยจำต้องบังคับด้วยปลายงาต้อนสาวออกจากโป่งเข้าป่า เฮ็ดจั่งซี้มันแม่นแนวบ่ละเท้า ไม่รู้แม่พังกลัวงาหรือว่ากระไร ก็เดินออกจากโป่ง แม่พังนางแรกมองตามอย่างเสียดาย ฮู้จั่งซี้เข้าป่านำแต่แรกคือสิดี แต่ช้าไปแล้วพ่อพลายใช้งาต้อนสาวอีกนางไปต่อหน้าต่อตา ย่างไวๆแหน่ ซ้ำเขากำลังกินดินอยู่ เร็วๆ พ่อพลายเอางาเร่งสาวให้รีบเดิน สาวเจ้าก็จำใจต้องเดินนำหน้าเข้าป่าโดยมีงาบัดดี้จี้หลังอยู่ ต้องต้อนเข้าป่าหามุมยืนดีๆเหมาะๆ ขอแก้ตัวอีกที แต่โขลงก็ไม่ปล่อยแม่พังไปลำพัง พากันทิ้งโป่งตามไป นั่นไม่ใช่ปัญหาของบัดดี้ ช้างจะทำอะไรเขาไม่ได้อายกันเหมือนมนุษย์ สามารถงัดจงอางมาฉกกันคาทุ่งหรือต่อหน้าแม่พังอื่นๆได้ ไม่ได้เขินอายกันแต่ประการใด ดูเหมือนแม่พังทั้งสองที่หนุ่มบัดดี้หมายตาจะเป็นแม่ช้างทั้งคู่ พ่อพลายอาจเป็นพญาเทครัว เหมาทั้งโขลงก็เป็นได้ นั่นเป็นเรื่องที่จะเกิดในป่าที่เราตามดูไม่ได้ก็คงได้เห็นเท่านี้แล สวัสดีครับ